โอเคนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผมวันนี้วันที่ 2 เดือน 5 2564 นะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลในคู่เดือดนะครับผมวันนี้นะแมนยูพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมแดงเดือดเวลา 02:15 ด้วยนะครับผมฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปเลยครับผมวันนี้ต้องเดือดแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลรวมที่ยิงได้ 5 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดที่ยิงได้นะครับผมของแมนยูนะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ยิงไปทั้งหมด 12 ประตูนะครับผม 12 ประตูนะฮะ ไปดูของฝั่งทีมเยือนครับผม ลิเวอร์พูลยิงไปทั้งหมด 2 3 4 5 6 นะครับผมยิงไปทั้งหมด 6 ประตู เราไปดูอันดับกับคะแนนกันครับ อันดับกับคะแนนก็มาแล้วนะครับผมแมนยูอยู่ที่2นะครับคะแนนรวมทั้งหมด70คะแนน ที่2นะครับ70คะแนนด้วย ฝั่งของลิเวอร์พูลครับผมอยู่ที่6คะแนนรวมทั้งหมด57นะครับ57ต่อไปเป็นราคาครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาในเว็บกันครับ มาแล้วนะครับผมสำหรับราคาวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเจ้าบ้านนะฮะลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับผมทีมเยือนเป็นต่อนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับ ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ เสมอควบครึ่งนะครับผมปป แล้วก็ไปต่อกันที่ราคาสูงต่ำนะครับ ราคาสูงต่ำวันนี้อยู่ที่2ลูกควบ3นะครับ2ลูกควบ3นะครับผม กดวิเคราะห์ผลไปเลยครับ มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 70% นะครับแนะนำเป็นสูงแรกนะครับผมโอกาสที่เจ้าบ้านชนะนี่มีอยู่ที่ 54% นะครับทีมเยือนมีอยู่ 37% นะครับผม สำหรับสถิติก็เจ้าบ้านเข้าทางเจ้าบ้านมากกว่านะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะสำหรับใครที่อยากจะตามนะครับผม วันนี้ผมขอให้ทางแมนยูแล้วกันนะครับผมมีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์ล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับผมเป็น FA ครับนะครับ ตอนเดือนหนึ่งนะแมนยูซัดไป3ประตูนะครับผม ตอนนี้ก็ ถือว่าฟอร์มการเล่นสูสีกันนะ แต่วันนี้ผมขอให้ไปทางแมนยูนะครับผมวันนี้น่าจะ แมนยูน่าจะ ทำสกอร์ได้สูงนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะตามนะ วันนี้ผมฟันธงนะครับผมให้ไปทางของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมชนะเลยนะฮะแนะนำเป็นสูงแรกนะครับผมโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 54% นะฮะทีมเยือนมีอยู่ 37% วันนี้เจ้าบ้านกินเต็มนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับโปรแกรมวิเคราะห์บอลตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมขอแค่มีทุนเล่นก็พอนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบาย